ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ คือองค์กรเพื่อสังคม เราไม่ใช่ธุรกิจ เราต่างจากธุรกิจตรงที่เราไม่ได้แสวงหาผลกำไรและขาดทุน เราคือองค์กรเพื่อสังคม เราไม่มีสินค้า เราไม่มีการขาย เราไม่มีค่าคอมมิชชั่น สิ่งที่เรามีคือการให้และการรับสองอย่างนี้เท่านั้น เราเป็นการช่วยเหลือเอื้ออาทรระหว่างสมาชิกและสังคม เรามีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ขณะขณะนี้เรารับทุกสภาพของร่างกาย เจ็บป่วยพิการติดเตียงทุกพลภาพ หูหนวกตาบอดบ้าใบ้ เรารับทุกท่าน ไม่ตรวจโรค ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ ขอเพียงแค่คุณสงสัยทักถามครูมาดามปุ้ยมา ยินดีตอบทุกคำถาม หากคุณสนใจติดต่อสอบถามที่กล่องข้อความได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดี